มันสามารถซูมมาได้ไหมบางครั้ง
หนูทำไม่เป็น หนูซูมไม่เป็น
ฮะ
หนูซูมไม่เป็นไม่รู้มันกดตัวไหน
กดได้
ไม่รู้ซูมตัวไหนค่ะ ถ้าจะซูม
เดี๋ยวนะ
กด ลืมถามป้าซูมตัวไหน หนูว่ามันน่าจะ
แต่คราวนี้ถ้าจะซูมไปที่ Product นะครับมันก็ต้องทางตรง
มันก็จะนายก็จะ ไม่เห็นนายนะคะ
ครับ ก็บางครั้งถ้า นั่นก็ไม่ต้องเห็นผมก็ได้
เราปรับฝั่งนี้ดีกว่า
ความจริงตรงนี้มันปรับได้ มันก็จะเด้งมา ใช้มือปรับจริงอย่างนี้ได้ ให้ไปใกล้หน่อย ออกจะได้ดูปุ่มดูอะไรได้
ก็เดี๋ยวค่อยซูมออกไป
แล้วนี่ไงแล้วเดี๋ยวนี่อาจจะเห็นผมก่อนแล้วหนูเฮ้ย เอาลงมาที่เครื่องพอจะพูดนั่นแล้วเพราะว่า
เนี่ยนะ
เห็นหน้าไหม
ไม่เห็นค่ะต้องถอยเหมือนที่เดิมค่ะ
ไม่อาจจะไม่ต้องถอย
มันจะเห็นแค่คอมันเห็นแค่เนี่ยอ๋อเดี๋ยวนะอ่ะได้
เห็นไหมได้นะ
เดี๋ยวนายลอง
ใช้ตัวนี้เอา ได้ยินไหม
โอเค
เนี่ยทำกันเองเดี๋ยวก็เก่งเอง
แต่มันจะ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่หมายถึงว่า
ได้ไหม ก็ไม่นั่นก็ ขาขึ้นลง
นายจะเอาแบบ เดี๋ยวนะมันเก็บไว้ก่อน อ่ะลองดูค่ะ
ได้นะครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดพอนายเริ่มปุ่มแล้วหนูค่อยซูมเข้าไป เดี๋ยวนะซูมออก ซูมเข้า ซูมเข้าได้แค่นี้ มันจะไม่ค่อย อ่ะลองดูค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ Fresh Air Q ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมของเรานะครับวันนี้ผมจะมา โชว์เกี่ยวกับเรื่องการทำงานว่ามันทำงานอะไรบ้าง Fresh Air Q เนี่ยเป็นเครื่องรุ่นกลาง นะครับ
ไม่ได้
ได้ยินไหม
หูฟังไม่ได้ยิน
ฮัลโหล1 2 3 4ได้ยินไหม ได้ยินยัง แสดงหูออกข้างเดียวไหม
ไหนลองพูดดู
ฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหล1
เออเหมือนมันจะ
2 3 4ได้นะ
ได้ได้
ครับ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยชื่อ Fresh Air Q Fresh Air Q เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับตลอด 11 ปีที่เราทำตลาดในเมืองไทยตัวนี้เนี่ยเราเปลี่ยนรุ่นนะครับเป็นรุ่นที่ 2 แล้ว นะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่มี ผลิตภัณฑ์ที่เหมือนหน้าตาเหมือนกันในท้องตลาดเลยนะครับตัวที่เขาเลียนแบบเขาก็ยังทำไม่ได้นะฮะตัวผลิตภัณฑ์ Fresh Air Q เนี่ยลักษณะ หลักๆนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ สูงแค่ในราวสัก 15 เซนแค่นั้นกว้าง 15 เซนประสิทธิภาพก็คือเนื่องจากเป็นระบบ Active Pure สามารถดูแลพื้นที่ได้ถึง 139 ตารางเมตร กว้างมากเลยอันนี้แตกต่างกับเครื่องฟอกอากาศแบบอื่นๆนะครับผมอยากอธิบายว่าเครื่องฟอกอากาศแบบอื่นเนี่ยเขาใช้ระบบที่เรียกว่า Passive ก็คือจะต้องมี พัดลมใหญ่ๆไส้กรองใหญ่ๆถ้า 139 ตารางเมตรเนี่ยนะครับต้องสูงนะฮะประมาณสัก เมตรหนึ่งนะครับเครื่องฟอกอากาศเครื่องนั้นถ้าใช้ระบบเดิม นะครับแล้วก็การที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง เชื้อโรคหรือสิ่งปนเปื้อนบนพื้นผิวสัมผัสเนี่ยก็ทำไม่ได้นะครับลักษณะเด่นของ Active Pure ก็คือดูแลเชื้อโรคได้ทั้งในอากาศแล้วก็บนพื้นผิวสัมผัส ลักษณะการทำงานเนี่ยจะมี 3 in 1 3 ระบบอยู่ในตัวเดียวกัน นะครับระบบแรกนะฮะ ง่ายๆนะครับข้างๆพอเราเสียบปลั๊ก ก็จะมีไฟแดงๆขึ้นนะครับหลังจากไฟแดงๆขึ้นเราก็ กดปุ่มแรกนะครับ กดปุ่มแรกตัวพัดลมก็จะเริ่มทำงานนะครับตัวพัดลมก็จะเริ่มทำงานนะครับหลังจากตัวพัดลมทำงานแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปเร่งนะครับหรือก็ลดได้2ปุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็คือเร่ง นะครับ พัดลมให้ มันสามารถเป่านะครับตัวสารที่ไปจัดการ เชื้อโรคเนี่ยได้ไกลขึ้นนะครับได้ไกลขึ้น มันไม่ติดว่า อ๋อติดแล้ว นะครับเดี๋ยวให้เขาตัดต่อเองนะครับ
เอา เอาอีกรอบที่เปิดปุ่ม
ครับสำหรับปุ่มแรกนะครับหลังจากเราเสียบปลั๊กแล้ววิธีใช้ง่ายๆอย่างแรกคือเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วด้านข้างเนี่ยจะมีปุ่มนะครับปุ่มแรกจะขึ้นแดงๆท่านเห็นนะครับพอกดปุ่มแรกนะครับ นะฮะพอกดปุ่มแรก ตัวพัดลมก็จะทำงาน
ทำไม
ไฟไม่ขึ้นไฟดับเฉยเลย
ไม่ <laughs>
อันนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วเอาใหม่ อะไรวะเอาใหม่
อ่ะเอาใหม่
ครับส่วนวิธีการทำงานวิธีการใช้ง่ายๆนะครับ ในระบบที่ผมเรียนว่า 3 in 1 เนี่ยเริ่มต้นนะฮะเรากดปุ่มก่อน เสียบปลั๊กก่อนนะครับเสียบปลั๊กปุ๊บปุ่มเปิดปิดก็จะขึ้นไฟสีแดงๆหลังจากนั้นเรากดปุ่มเปิดปิดนะครับ ท่านก็จะเห็นนะครับปุ่มที่2และที่3มีไฟขึ้น อันนี้คือปรับพัดลม นะครับถ้าท่านใช้ในห้องเล็กก็ปรับลงมา หรือตอนนอนเนี่ยเสียงมันก็จะเบาถ้าท่านใช้ในห้องใหญ่นะครับท่านก็ ปรับเปิดขึ้นมาได้ในลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อ ตัว Fresh Air Cube ทำงานเนี่ยนะครับในด้านหน้าท่านจะสังเกตได้ว่า มันจะมีไฟสีฟ้าๆอยู่ นะครับจะเป็นมีไฟสีฟ้าแสดงว่าเครื่องมันทำงานและเครื่องสามารถปกป้องท่านนะครับและคนในครอบครัวนะครับจากไม่ว่าฝุ่นนะครับ เชื้อโรคนะครับสารอันตรายต่างๆได้ นะครับต่อมานะครับจะมีปุ่ม ที่เรียกว่า Away Mode นะครับปุ่ม Away Mode เนี่ยก็คือเครื่องตัวนี้สามารถที่จะเปิด โอโซนได้ นะครับสามารถที่จะเปิดโอโซนได้ นะครับเครื่องตัวนี้นะฮะ เช่นเดียวกันนะครับปุ่ม Away Mode ท่านก็ต้อง เปิดปุ่มกดก่อนให้เครื่องทำงานหลังจากนั้นท่านกดปุ่มสุดท้าย นะครับหรือปุ่มที่4พอกดปุ่มที่4ครั้งแรกเนี่ยนะครับมันจะเป็นสีแดง นะครับบางคนก็เห็นเป็นสีส้มนะครับตัวนี้คือมีโอโซนออกมา โอโซนที่ออกมาเนี่ยจะช่วยจัดการเกี่ยวกับเรื่อง กลิ่นได้ดีนะครับเรื่องเชื้อโรคเขาก็ดูแลได้ นะครับ เพียงแต่ท่าน นะครับ
มันสะท้อนแสง มันก็จะมองไม่ค่อยเห็น
ไอ้นี่ไอ้แผ่นนี้สะท้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะ
ไอ้แผ่นนี้วาว
ประมาณมุมนั้นนะคะจะเห็น
อย่างนี้ได้เห็นไหม
เห็น เห็นในปริมาณที่น่าค่ะได้ เป็นไฟแดงอยู่ค่ะแต่ว่าถ้า ในเอียงขึ้นอันนี้มันจะ
เดี๋ยวพูดใหม่ สะท้อน ครับหลังจากนั้นก็จะมี คุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถที่จะเป็นเครื่องโอโซนได้ นะครับก็คือในปุ่มที่4ท่านกดปุ่มที่4ครั้งแรก ก็จะเป็นสีแดง นะครับสีส้มแดงเนี่ย ก็จะปล่อยโอโซนออกมาแล้ว เมื่อไหร่ที่ปล่อยโอโซนแบบปุ่มสีแดงเนี่ยนะครับตัวท่านเองต้องไม่อยู่ในห้องนั้น นะครับที่ใช้เครื่องนี้อยู่เหตุผลเพราะว่าตัวโอโซนที่ออกมาเนี่ยจะมีความเข้มข้น แล้วก็จะไปจัดการกลิ่นนะครับจะไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องเชื้อโรคได้ดี2 ชั่วโมงเนี่ยไอ้เจ้าปุ่มสีแดงเนี่ยมันจะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นท่านออกจากบ้านท่านต้องการจะอบโอโซนห้องโอโซนบ้านท่านกดไว้ได้เลยเพราะเดี๋ยวหลังจากท่านกลับมาแล้ว2 ชั่วโมงก็จะกลับกลายเป็นระบบที่เรียกว่า Active Pure ตามปกตินะครับเพราะว่าที่ต้องเน้นว่ากดปุ่มโอโซนนะครับท่านต้องไม่อยู่ในห้องนั้นนะครับ2 ชั่วโมงครึ่งเหตุผล2 ชั่วโมงครึ่งเพราะว่า2 ชั่วโมงมันดับเองอีกครึ่งชั่วโมงโอโซนเขาก็จะเปลี่ยนกลายเป็นออกซิเจนก็คือค่าครึ่งชีวิตนะครับโอโซนคือ O3 ก็จะเปลี่ยนเป็น O2 แต่ต้องใช้เวลาหน่อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ จากสีแดงใช่ไหมครับคราวนี้ท่านกดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว สีเขียวเนี่ยหมายถึงโหมดตัดสลับ ตัดสลับก็คือจะมีโอโซนออกมา12 วินาทีใน1 นาที สีแดงที่ผมกดก่อนหน้านี้เนี่ยโอโซนจะออกมา ตลอดเวลาเลย2 ชั่วโมงนะครับแต่เมื่อไหร่กดปุ่มเป็นสีเขียวเนี่ยเหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับ ช่วงนี้เราไม่รู้นะครับว่าใครเป็นอะไรมาบ้าง เราประชุมหรือเราคุยกับใคร นะครับที่มีคนมาบ้านเราเรากดปุ่มที่4 2 ครั้งให้เป็นสีเขียวไว้เลยโหมดโอโซนตัดสลับเนี่ยเป็นโอโซนความเข้มข้นต่ำปลอดภัย นะครับต่อตัวท่านนะครับและคนในบ้านของท่าน สิ่งที่จะช่วยก็คือจะช่วยกำจัดกลิ่นนะครับช่วยป้องกันดูแลเกี่ยวกับเรื่องเชื้อโรคอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งช่วยระบบ Active Pure อีกชั้นหนึ่งนะครับระบบนี้ก็จะใช้ได้ดีเมื่อเรามีประชุมหรือมีคนมาหาเราที่บ้านนะครับแต่ระบบนี้เมื่อคนเขากลับไปแล้วนะครับท่านเป็นต้องกดกลับนะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับมันก็จะไม่มีสีคือมันก็จะดับแล้วก็กลับกลายเป็นระบบที่เรียกว่า Active Pure ปกติแบบนี้นะครับซึ่ง Active Pure เป็นระบบที่ได้รับการรับรองจาก NASA นะครับได้รับตาที่เรียกว่า Certified Space Technology จาก Space Foundation ซึ่งอยู่ที่อเมริกานะครับ Space Foundation เป็นองค์กรที่อยู่ใต้องค์กร NASA นะครับ Fresh Air Q เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ ในบรรดาแบรนด์ต่างๆของ Aeras ที่ได้รับการรับรองจาก Space Foundation นะครับเพราะฉะนั้น ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับมีคุณภาพนะครับสูงนะครับเพราะได้เป็นเขาพูดง่ายๆเป็นเทคโนโลยี จาก โครงการอวกาศ นะครับ ตัวคิ้วเนี่ยนะครับผมเรียนอีกครั้งใช้ได้ถึง139ตารางเมตร มีระบบ3ระบบระบบแรกคือ Active Pure ที่ได้รับตรา Certified Space Technology นะครับมีผลทดสอบกับเชื้อโควิดไวรัสทั้งในอากาศแล้วก็บนพื้นผิวนะครับก็ผลทดสอบโควิดไวรัสก็อยู่ข้างๆผมนี่นะครับ ใน ผมเปิดไว้โน้ตบุ๊กข้างๆนะครับก็จะเป็นเนี่ยครับ มีผลทดสอบโดยตรงกับโควิดไวรัสนะครับ ว่าดูแลโควิดไวรัสได้ นะครับ แล้วก็ ระบบที่2คือระบบยิงประจุไฟฟ้าลบ นะครับประจุไฟฟ้าลบมันจะทำอะไรประจุไฟฟ้าลบจะทำการให้ฝุ่นเล็กๆเนี่ยแบบ PM 2.5 เนี่ย มารวมตัวกันเพราะว่ามันจะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็กนะครับพอรวมตัวกันสิ่งที่จะเกิดคือรวมกันมากๆก็จะหนักหนักก็จะตกสู่พื้นหน้าที่ของเราก็คือจะกวาดเช็ดถูนะครับมันก็จะไม่ฟุ้งมาระดับที่เราหายใจได้อีกแล้วนะฮะนี่คือระบบกำจัดฝุ่นระบบที่3ก็คือ Away Mode ก็คือเปลี่ยนเครื่องนี้ให้กลายเป็นเครื่องอบโอโซนได้เพียงแต่ท่านจะต้องไม่อยู่ในห้องเวลาใช้โหมดนี้ นะครับแล้วก็ใช้ได้ถึง139 ตารางเมตรการดูแลรักษาก็ดูแลง่ายมากนะครับเพราะว่าตัว Fresh Air Q เนี่ยทุกๆเดือนท่านเพียงแต่ทำการเป่านะครับหรือล้างนะครับตัวกรองด้านหลังเท่านั้นเองนะครับวิธีการเป่าก็ง่ายๆนะครับท่านก็ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่อง ถอด ปลั๊กด้านหลังออกทุกครั้ง นะครับ หลังจากถอดด้านหลังออกแล้วนะครับก็จะมี ตัวนี้นะครับท่านกดไปนะครับท่านก็ดึงออกนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วตัวนี้แหละครับ ท่าน เอาไป ล้างน้ำล้างเสร็จท่านต้องไปเป่าให้แห้งนะครับหรือบางท่านไม่ล้างท่านสามารถเอาไปเป่าได้ วิธีการเป่านะครับเป่าจากด้านในออกไปหาด้านนอกนะใช้ลมเป่าจากด้านนี้นะครับ ให้ออกไปด้านนอกเสมอนะครับอย่าเป่าด้านหน้าให้ลมเข้ามาอย่างนี้นะครับเหตุผลเพราะว่าพอฝุ่นมันติดด้านนี้แล้วเนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องเป่าด้านในให้มันออกมานะครับเป่าทุกๆเดือน อายุของตัว Fresh Air Q เนี่ยก็จะอยู่กับท่าน คงทนไปอีกนานแสนนานนะครับวิธีดูแลก็ดูแลง่ายๆนะครับไม่ว่าเป็น สุภาพสตรีหรือเด็กก็สามารถทำได้นะเพียงแต่ต้องปิดเครื่องก่อนถอด ปลั๊กด้านหลังออกมาก็ใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือคุณสมบัติของ Fresh Air Q ครับ มันสะท้อนใช่ไหม?